เียนถามมาว่าแถวบ้านอาตมานั้นเขาชอบเรียกเจ้าพ่อเข่าทรงขอหวยขอเบอร์กันอาตมาเห็นเจ้าพ่อแสดงอาการกิริยาต่างๆเช่นแลบลิ้นปริ่มตาอาตมาเห็นว่าลิ้นนี้ออกมาเกือบคืบการเข้าทรงนั้นวิธีเข้าเราไม่เห็นเพราะเป็นกายพิษแต่วิธีแสดงออกของคนถูกเจ้าพ่อเข่าสิงนั้นพูดก็ผิดเสียงธรรมดาอาตมาอยากทราบว่าเจ้าพ่อ จะพอดต,ตึงลิ้นออกมาดึงลิ้นออกมาหรือหรือยาวอย่างนั้นอ่าเรื่องเข้าทรงนี่เป็นเรื่องตอบยากครับในกรณีมีมีการทรงร้อยลายนะฮะจะมีกายพิษมาทรงจริงๆอ่ะสักสองลายมั้งอีกเก้าสิบแปดลายนะ่ะเป็นพิษหนูไทยสะกดจิตตัวเองะสะกดจิตตัวเองอีกเก้าสิบแปดลายเนี่ยเพราะนั้นเรื่องทรงนี่เราต้องระวัง บางทีในลายที่มีกายคิดมาเข้าทรงอีกนั่นแหละกายคิดเนี่ยก็หลอกหลอกคนไปเหมือนกันนี่คือพวกผีจินลงจินสามเนี่ยกายคิดท่านเร็วๆเนี่ยอ่างวัดตูเป็นพระอินทร์ม,มาทรงก็มีอมมา้างวัดตูเป็นพระพรหมมาทรงก,ก,ก,ก็มีพระอินทร์พระพรหมมีไหนจะมาทรงไก่กะเลววาร่าร่างมนุษย์เหม็นๆอย่างนี้มาโทรท่านมาใกล้โลกมนุษย์เลยท่เหม็นมนุษย์ตั้งล้อยอดน่ะจินไอมนุษย์ดีขึ้นไปบนสวรรค์ลอยยอดเหม็นเป็นทีแล้วทำไมมาทรงล่างมนุษย์ตูเราห้อกพระอินทร์พระพรหมน่ะพระยาโกบาลน่ะ ท่านเป็นสุขุมาราชาติกินอาหารทิพย์อยู่ทิพย์ที่ท่านมาในโลกมนุษย์ข้างพุทธการบ่อยๆเนะี่ยเพราะกลิ่นของศีลเนี่ยไปทวนลมกลิ่นของศีลเนี่ยพออาาระอรหันมีเยอะท้งนั้นแล้วก็พระพ,พ,พุทธเจ้าก็ทรงพระชนชีพอยู่เป็นประธานเพราะฉะนั้นเทวดาชั้นสูงๆจึงมาเฝ้าพระองค์กลิ่นศีลไปทวนลมกลิ่นศีลจกกลิ่นเห้นของมนุษย์นี่มาเฝ้าเพราะฉะนั้นอาเทวดากายทิพย์ที่จะมาติดตอ่อติดตอ่อกัมมนุษย์นะ เราต้องเราเชื่อได้เฉพาะในกรณีที่ว่ามนุษย์คนนั้นอย่างน้อยต้องได้ฌานสมาบัติถ้าได้ฌานสมาบัตินั้นมาพูดกับเราเราเชื่อว่ามีการคิดปต,ติดตอด้วยถ้าไม่มียัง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 ก่อนอย่าพิ่งเชื่อครับส่วนมากเป็นกรณีฮิปโนไทสะกดตัวเองสะกดตัวเองผู้ฮิปโนไทเนี่ยสาคัญนะักผู้สกดตัวเองเนี่ย,นะย,ยแล้วก็ทําอะไรต่างๆผิดผิดป,ปกติธรรมดาได้ผู้ฮิปโนไทเนี่ยหรือถ้าหากว่ามีกายพิ์มาเข้าทรงจริง แล้วถ้ากายคิดนั้นมาอาว่าเป็นพระอินทร์พระพรหมแล้วก็ก็เป็นกายคิดชั้นต่ำๆมาหลอกเราไม่ใช่กายทิดจริงๆมาหรอกไม่ใช่พระอินทร์พระพรหมมาจริงหรอกเพราะนั้นพวกที่โดยมากมาเข้าตรงกับมนุษย์เนี่ยถ้ามาจริงนะเป็นเทวดาชั้นลูกเทวดาภูมิเทวดาไม่ใช่เทวดาชั้นสูงครับที่มาเข้าตรงน่ะไม่ไม,ไม่ไม่ใช่เทวดาชั้นสูงเอเราอยากชนิตมาใบ้หูมาบอกหูนี่ด้วยจยิง ยิ่งสงสัยใหญ่ยิ่งสงสัยใหญ่เราก again, il, ็ไม่รู้ว่าจะมาเก้หรือมามาจริงแต่ทางนั้นทั้งนี้กายคิดที่มาทรงน่ะกายคิดบางกายทิดก็ไม่ไม่เป็นสาวตุชนก็มีนะเพราะกายทิดที่ไม่ได้มีศีลธรรมสูงอะไรก็มีหมือนมนุษย์เรานี่แหละมนุษย์ที่เป็นสาวตุชนก็มีมนุษย์ที่เป็นอันธพาลก็มีเพราะนั้นกายชิดที่เป็นอันธพาลก็มีไม่ใช่ไม่มีมีเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีบางทีไม่ใช่กายทิดเขาเลยสร้างเป็นพวกเปรตอสุรกายมาทรงก็มีมีเหมือนกันนี่ก็พูดย่าน่ะ กายทิพย์ที่ดีเช่นพวกเจ้าพอ่อเจ้าพ่อขอึสูงเนี่ยมาทรงก็มีอย่างเจ้าพ่อหลักเมืองเนี่ยจริงเจ้าพ่อหลักเมืองนี่เวลามาทรงแล้วพวกนั่งทางในตรวจดูเห็นตรงกันหมดมาในรูปทรงอย่างไรก็รูปทรงอย่างนั้นใส่เสื้อผ้าอย่างไรจริงเจ้าพ่อหลักเมืองเช่นท่านเป็นกายทิศยขั้นสูงเป็นภูมิเทวดาชนสูงมีศีลธรรมสูงเนี่ยแล้วก็มีท่านผู้หนึง่งนั่งดูบอกว่าเจ้าพ่อหลักเมืองชาติก่อนนะ่ะเป็นพระเป็นพะระสงฆ์เรานี่แหละว่างั้นนะ่ะเป็นเป็น,เป,นเป็นพระสงฆ์แท้กกจริงโดดอยู่ที่ทนแหละ แต่ว่าอย่างขนาดจะพอหลักเมืองจะพอเขาตกนี่พวกจะพอเหล่านี้นะก็ดีมากเป็นกายิพิปชั้นสูงและเป็นกายคพิปที่มีศรัทธาสูงด้วยนี่แต่ท่านก็ไม่ได้มาพรงถ้าเรื่องแล้วนะระวังพวกที่จะแอบอ้างชื่อท่านหากินหลอกลวงชาวบ้านยังมีเยอะทีเดียวระวังพวกนี้ผมรู้อกว่าในกรณีเรื่องทรงนี่ยร้อยในร้อยลายนะมีจริงเพียงสองลายอีกเก้าสิบแปดลายนะ่ะฮิปโนไทยบ้างหลอกเขากินบ้างต่มเขากินบ้างไม่ไม่ส่มเขากินก็ฮิปโนไทยตัวเองหลอกเนี่ย จะมีจริงหึงสองลายสองกรณีอันนี้เราก็ต้องฟังหูไว้หูต้องพิจารณานานๆแล้วทางที่ดีจะรู้ว่าจริงหรือหลอกก็ต้องเราไปเรียนวิชาธรรมกายจากวัดปากน้ามาตอนนี้นั่งดูใครฟรงก็จับจับได้แล้วออกมาแก้รู้มาจริงวิชาธรรมกายแล้วเพราะวัดปากน้ําเนี่ยเป็นวิชาี่ติปปอกผูวกายคิปได้เลยเป็นเป็นปรจจักติที่ด้วยถ้าไปเรียนสาเร็จมาแล้วนั่งธรรมกายเข้าเห็นวิญญาณเดืเขากำลังรงอยู่เห็นหรืเดียวจะมีวิญญาณจริงๆมาเข่าหรือเปล่าหรือว่าไอหมอนี่มันหลอกเนี่ยเห็นทีเดียว ธรรมะจริงก็เห็นรูปรลางมาเป็นหญิงเป็นชายเห็นทีเดียวเนี่ยเพราะฉะนั้นการจะพิสูสุดเรื่องทรงนีง้ติดต่อพวกกายทิ์เวลานี้มีทางติดต่อได้ง่ายที่สุดคือไปเรียนวิชาธรรมกายแล้วเราก็เห็นด้ยวยตาตัวเองใครมาโกหกเราไม่ได้นั่งปุ๊บเห็นปั๊บเลยนี่วิชาธรรมกายนะครับต้องเรียนให้จริงก็ทําให้ได้นะเนี่ย